สวัสดีครับอยู่ผมคุณมาเฟียโซเช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมก็มานั่งพากย์ Team Fortress เริ่มเลยดีกว่า ยิงแม่งเลยทุกคนยิงแล้ว
Have taken our intelligence.
ชิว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 ๆขอบคุณมาก เยี่ยมเลย sniper เฮ้ย เหี้ยทีมกูมันตายเกือบหมดแล้วเนี่ย อ้าฮ่ายิงซ้ำไหม เฮ้ย ฮ่าเป็นโจรไอ้เหี้ย กูขอจะมา spy แกเกือบแล้วปะล่ะเดี๋ยว ยิงเลยพี่ยิงซิเตอร์ ไอ้เหี้ยยิงเลยจังวะ ไม่มีใครช่วยเลยช่วยด้วย มาแล้ว <gasps> ใครวะ ฉันมีนามว่า engineer cowboy หายตัวไปหามันเอง
Need a sentry here!
วาง sentry อยู่นี่ เดี๋ยวจะจัดการเองไม่ต้องห่วง เปิดกล่องก่อน พวกนายไม่รู้ว่าในกล่องนั้นมีอะไร ในกล่องนั้นก็คือเนื้อไงล่ะ แกบ้าอะไรเนี่ย
You just ain't doing it.
นี่นายมันไม่ได้เลยนะ มาได้เร็วไอ้เจ้าหนู มาแล้วครับพ่อ มันตัวอะไรวะน่ะ ข้ารู้สึกมันได้กิน ว้า ขอเนื้อหน่อยพ่อ ไม่เจ้าหนูยังไม่ได้ พวกนายรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร จะกำเลยเจ้าหนู ไอ้มาได้เลย โอ้โทษที ตายอย่างวะน่ะย่า โอ้ยอย่าก็มาแล้วเว้ย ฟาดแม่งชิบหายแล้ว ตี เรียบร้อย ไอ้หนีดีกว่า เอ้ย ยิงเขี้ยวมึงเนี่ยว้า โอ้ยถอยดีกว่า โอ้ย เป็นพี่กู เหี้ยเอ้ย
We gotta stop
ทุกคนมาที่นี่วันนี้ อยู่บ้านนี้ เอง ข้าเดินมันมาพอดีเลย เฮ้ยมึงอยู่ตรงนั้นแหละเหี้ยกูจะเดินไปหามึงอยู่นี่ นั่นเหรอ นี่ไง เฮ้ย ควงปืนหนึ่งทีก็ไม่เสียหายหรอกมั้งนะ
I'm gonna
เอาเถอะหน้าได้รอดูหน้าแกตอนที่สู้กับฉันแล้วกัน
stupid face.
นั่นเหรอ ไปเลย เฮ้ยมันต่อต้านอะไรไม่ได้เลยวะ โอ้โห นี่แทงแทงหัวใจกู เฮ้ย เออ เอามาเลยมาบ้า ตีแน่ ไอ้กาก ตีกากเหี้ยอะไรตีแน่ ไปดีกว่าโว้ย ฆ่ากูตายวะ ตีเอาปืนไป ไหนลองตรวจการเดินทางของลมนี้มาจากทางนี้ตีแน่ ตีแน่ มีระเบิดก็ได้ ไหนแล้ววะ ตามหามันอยู่ไหนเอ่ย
We have taken the enemy intelligence.
เสร็จเรียบร้อย อย่า เอออย่านอนสิวะไอ้เหี้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้ตัวจะดันไว้โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย อย่า แก ไปดีกว่าโอ้ย แล้วพวกเราฉันโอเค ไม่พลาดสายตานั้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาดิ แกไม่มีแล้ว ยิงดีรออะไรอ่ะ โอ้ยเชี่ยเข็ม มือกูล่วงอีกแม่กระแจฟาดก็ได้วะ รู้ทันหน้าแกจะหนีไปไหน ตีหนีอะไรตีอะไรเล่า ตีอะไรโอ้ย หลบตีไงถีบแม่ง ปืนยิงแม่งอ่ะยิงอะไร จะเล่นปืน ตีไงเป็นไง เฮ้ยอย่ายุ่งดิ จัดการมันเองโอกาสนี่แหละเหี้ย ไม่รอดแน่ โอ้ยชิบหายแล้ว แกพ่อกู ตายไปซะแก แค่นั้นก็จบละ ลูกเนื้อไปไปครับพ่อ โอ้โหสงสัยจะเรียนผิดแน่เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่กลับเลย
Forward!